สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ แบงก์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็จะเป็นดวงความรักนะคะ ในหัวข้อที่ว่าพรหมลิขิตนะคะกำลังจะนำพาใครเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณค่ะ ก็เช่นเดิมนะคะ การทำนายเป็นแบบดวงโดยรวม เพราะฉะนั้นหน้าไพ่อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ ขอให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ให้รับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆค่ะ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ จะดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มที่ลักษณะนิสัยนะคะ ของคนคนนั้นก่อนนะคะ คนที่พรหมลิขิตนะ จะชักพาให้ได้มาพบมาเจอกับคุณค่ะ ว่าเขามีลักษณะนิสัยนะคะ หรือตัวตนเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มีพลังงานของ The Magician ค่ะ Four of Wands Ace of Pentacles ค่ะ อืม คนคนนี้นะคะ แบงค์มองว่าเขาเป็นคนที่เก่งเลยแหละ เป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็มีความรู้ความสามารถ เป็นคนเก่งแบบเก่งหลายๆด้านเลยนะคะ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะจริงจังนะ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ของชีวิตของเขาในเรื่องของการงาน แล้วก็ในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ แบงค์มองว่าคนคนนี้น่าจะอยู่ในช่วงของการก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ อืม เขาพยายามใช้ความสามารถของเขานะคะ ทำให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของเขา แบงค์มองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะวางแผน แล้วก็มีความจริงจังกับชีวิตนะ เขาวางแผนอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าวางแผนว่า เออ ปีนั้นปีนี้เขาจะต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่นะคะ ปีนั้นปีนี้เขาจะต้องแบบหน้าที่การงานของเขา การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของเขาอ่ะ มันจะเป็น เป็นแบบก้าวหน้าไปถึงขั้นไหน แบงค์ว่าเขามอง เขามองวางแผนชีวิตของเขาเอาไว้เลย ถ้ามองในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แบงค์ก็มองว่าเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักความสัมพันธ์ด้วย เขาเหมือนกับเวลาเขาคบกับใครอะค่ะ เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันมีลักษณะของการมีคอมมิตเมนต์ มีเรื่องของการมั่นหมายแล้วก็แต่งงาน แล้วคนคนนี้นะคะ ไม่ใช่คนที่แบบคบใครแล้วแบบช่วงโปรโมชั่นทำแบบโอ้แบบโปรแบบมีแบบทำดีมากๆเลยอย่างเงี้ย แล้วพอหมดโปรก็จะทำอีกอย่างจะไม่ใช่นะคะ เขาเป็นคนที่สม่ำเสมอ มีความเสมอต้นเสมอปลาย แบงค์มองว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่มีลักษณะโดดเด่นนะ โดดเด่นนะคะ มีออร่านะคะ อาจจะเป็นคนที่รักสวยรักงาม หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกับสะอาดสะอ้าน หรือว่าดูแลตนเองแต่งตัวดีลักษณะแบบนี้ค่ะ เพิ่มเติมกันค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะว่า ลักษณะของเขาเป็นอย่างไรอีก ได้พลังงานของ The Empress นะคะ Ace of Wands ค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles ต้องมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความเพียบพร้อมนะ ดีพร้อมในทุกๆด้านเลย ถ้ามองดูแล้วอาจจะมีทั้งในเรื่องของเนี่ยความมั่นคงหน้าที่การงานนะคะ ฐานะการเงินต่างๆเนี่ยก็คือมีกินมีใช้อะไม่ได้ลำบากนะอืม แล้วก็ถ้านิสัยใจคอของเขาเพิ่มเติมนะคะ The Empress แสดงถึงคนที่มีลักษณะแบบใจดี เป็นคนที่คอยดูแล เทคแคร์คนอื่นนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักแบงค์มองว่าเวลาเขารักใครเขาจะแบบ รักจริงแล้วรักทีละคนน่ะ อืม คือเขาจะไม่มีในเรื่องของการที่แบบไปคบซ้อนลักษณะแบบนั้นนะคะอืม นอกจากนี้นะ จากหน้าไพ่แบงค์มองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นไปได้ที่บางเคสแล้วกันนะคะ อาจจะผ่านในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานมาก่อนเนาะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะบางกรณีเหมือนกันอาจจะมีลักษณะของมีคุณลูกอะไรอย่างเงี้ยติดมาด้วยก็ได้นะคะ กับตัว กับตัวเขาคนนั้น อืม แล้วแบงค์มองว่า ตัวเขาเองนะคะ เวลา รักใครเขาจะแบบลุกจีบเลยอะค่ะ เออ รุกจีบแบบว่าไม่ค่อยแบบลักษณะของพัฒนา ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะ คือไม่ใช่แบบค่อยๆคุยไปเรื่อยๆ แล้วค่อยแบบว่าเออมาขอเป็นแฟน คือแบงค์ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบ บอกตรงๆไปเลยว่า เอ้ย เราจีบเธอนะ เออ เราแบบว่าอยากเป็นแฟนกับเธอ เธอคิดว่าเธอจะยังไงกับเรา ลักษณะแบบเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้า แบงค์มองว่าตัวเขาเองอะ เขาอาจจะมองว่าเขาอยู่ในวัยที่อยากที่จะ มีคู่ครองที่แบบ มีคอมมิตเมนต์มั่นหมายแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยกลางคนแล้วก็ได้นะ เพราะว่าเขามีความพร้อมแล้วอะ พร้อมในทุกๆด้านแล้ว เขาก็เลยให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะมีคู่นะคะ ที่จะสร้างอนาคตที่มีความมั่นคงไปด้วยกัน นอกจากนี้นะ แบงค์มองว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้นะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกลกันได้นะคะ ติดต่อสื่อสารกันผ่านทางโซเชียลออนไลน์ต่างๆได้ด้วย แล้วแบงค์ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ แสดงออกนะ ไม่ชอบแสดงออกนี้อาจจะไม่ชอบออกสื่ออะไรแบบนี้ หรือไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองนะ ให้ใครเห็นนะคะ เออ แต่มันผิดกับในโหมดทำงานของเขา มันรู้สึกว่าเวลาทำงานนะคะ เขาจะเป็นคนที่อย่างที่บอกเขาเก่ง เขาพูดเก่ง เขานำเสนอดี อาจจะเป็นคนชอบสอนคนอื่นด้วย อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ คือในโหมดการทำงานนะคะ เขาจะมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเขาก็เวลาเขาอยู่หน้าเวทีหรือในเรื่องของการพรีเซนต์อะไรต่างๆ เขาจะแบบ เก่งพูดได้ดีเออดูแล้วแบบเอ้ยเหมือนเป็นคนแบบชอบเข้าสังคมอะไรลักษณะนี้ แต่พอเขาอยู่ในโหมดส่วนตัวของเขาแบงก์ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่เก็บตัวเงียบๆก็ได้นะเนี่ยเพราะเขาไม่ค่อยเปิดเผยตัวเองให้ใครเห็นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะ นิสัยเนาะเขาคนนั้นนะคะที่ไพ่นะคะทาโร่สื่อสารออกมา เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าไพ่ Oracle นะคะอยากมาบอกลักษณะนิสัยอะไรของเขาเพิ่มเติมบ้างค่ะ เขาเป็นคนขี้อายค่ะ อืม อย่างที่แบงค์บอกก็คือเขาอาจจะแบบอยู่ในงานเนี่ยเขาจะแบบเก่งมากเลยนะ มีความมั่นใจนะคะ พูดได้แบบคล่องมากๆนะ มีวาทศิลป์ แต่พออยู่คนเดียวก็อาจจะเป็นคนเงียบๆเลย ค่อนข้างแต่จะขี้อายด้วย เป็นนักวิชาการนะคะ ค่อนข้างมีความทันสมัย ใจดีค่ะ สายชิล อืม ขี้โม้ อ่า หัวโบราณด้วยนะคะ นิดหนึ่งนะ อาจจะจู้จี้ขี้บ่นนะคะ เพราะว่าเขาพยายามเอาอกเอาใจดูแลคนอื่นน่ะ อืม ที่สำคัญนะคะ เขามีแผลใจค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบไปแฮงเอาท์ชอบดื่มหรือสังสรรค์ เนื่องจากเขาอาจจะทำงานแล้วค่อนข้างที่จะมีความเคร่งเครียดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนิสัยที่ไพ่ Oracle สื่อสารออกมาค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคุณกับเขานะคะ จะเจอกันได้อย่างไร จะเจอกันในสถานการณ์แบบไหนนะคะ เรามาดูกันค่ะ Seven of Swords ค่ะ มีพลังงานของ Nine of Swords Justice ค่ะ อืม แบงค์มองว่าคุณ ถ้าคุณจะได้เจอกับเขานะคะ คุณอาจจะได้เจอกับเขาในสถานที่ทำงานนะ หรือเป็นสถานที่ราชการก็ได้นะคะ หรือว่ารัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆ แต่แบงค์รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเขาคนนั้นชอบคุณ แต่แบงค์รู้สึกว่า energy มันเป็นลักษณะของคุณกับเขาได้พบเจอกันผ่านในเรื่องของการทำงาน เขาคนนี้อาจจะเคยพบเจอคุณมาก่อนในอดีตก็ได้นะคะ เหมือนกับเคยเจอกันมาก่อนในเรื่องของงานเนี่ยแหละ แล้วเขาอาจจะรู้สึกประทับใจนะ เจอคุณแล้วรู้สึกว่าชอบอะอะไรในตัวคุณก็ได้นะ อืม เหมือนแอบชอบคุณอยู่นะคะ แล้วถ้ามองว่าถ้าเป็น ถ้าเป็นลักษณะของสายงานเดียวกันหรือคนละสายงานก็ได้ เขาค่อนข้างที่จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่อาจจะแบบสูงกว่าคุณ ลักษณะนี้จะเป็นระดับหัวหน้าผู้จัดการอะไรต่างๆ รู้สึกว่าจะเจอกันผ่านทางเรื่องงาน แล้วในช่วงที่เจอกันก็เป็นช่วงที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่นะคะ มีช่วงของความวิตกกังวล มีความคิดมากนะคะ หนักอกหนักใจนอนไม่หลับ อาจจะมีในเรื่องของปัญหาเรื่องงานก็ได้ เรื่องความรักก็ได้ หรือว่าชีวิตในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็ได้ อาจจะถูกโกง ถูกนินทาว่าร้ายอะไรต่างๆก็ได้นะ แล้วก็อยู่ดีคุณได้มาพบเจอกันผ่านในเรื่องของการงานต่างๆในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างมีเรื่องคิดมากพอดี แล้วอาจจะแบบเปิดใจคุยกันนะคะ ได้พูดคุยกัน ได้เล่าเรื่องงานก็ได้นะ เออ งานมันมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ลักษณะแบบนี้นะ เรารู้สึกว่านี่คือลักษณะเหตุการณ์ที่คุณจะได้พบเจอกัน เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมกันค่ะ ว่าไพ่บอกอะไรอีก ไพ่บอกนะคะ พลังงานของ The Chariot ค่ะ แบงค์มองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ อืม รักทางไกล มีในเรื่องของการเดินทาง คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ มีเรื่องของความแตกต่างเรื่องของระยะทาง ซึ่งจากหน้าไพ่ที่มันขึ้นมาบางรู้สึกว่ามันอาจจะมีเรื่องของการเดินทางในเรื่องของการทำงาน หรือการเดินทางแบบคุณไปเรียนต่อ หรืออะไรเขามาเรียนต่อก็ได้นะ แล้วทำให้คุณต้องแบบได้มาพบมาเจอกันนะคะ แต่พอทำงานเสร็จแล้วเออ มันมีช่วงเวลาที่มันต้องแยกย้ายกันไปอะ กลับไปทำงาน กลับไปที่ของตนเอง ลักษณะแบบเนี้ย ก็ทำให้มีความรู้สึกของความคิดถึงนะ นั่งนึกถึงนะคะ ช่วงเวลาที่แบบได้มาคุยกัน ได้มาพบเจอกัน เพราะมันเป็น energy ของการที่คุณทั้งสองคนนะคะ หรือตัวเขาอย่างเงี้ย มี passion น่ะ อืม มี passion มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะของเหตุการณ์ที่คุณจะได้มาพบมาเจอกันค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาดูช่วงเวลาค่ะ ว่าคุณจะได้พบเจอนะคะ กับเขาคนนั้นนะคะ เมื่อไหร่นะคะ มีเลข สิบสอง นะคะ อาจจะเป็นภายใน สิบสอง วันหรือ สิบสอง สัปดาห์นี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานคุณอาจจะได้มีเรื่องของการ เอ่อ ไปประชุม อืม ไปทำงานที่อื่นอะไรแบบนี้ก็ได้นะ มีเลข ห้า นะคะ ห้า สัปดาห์หรือ ห้า เดือน มีเลข สี่ ด้วยนะคะ สี่ สัปดาห์หรือ สี่ เดือน ถ้ามองจากไพ่ที่ขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ สิบสอง วันนะคะ ถึงช่วง ห้า เดือนนี้ที่คุณมีโอกาสจะได้พบเจอกับเขาคนนี้ แล้วก็ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ ที่หน้าไพ่ขึ้นมาก็คืออาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ชาวกรกฎค่ะที่โดดเด่น แล้วก็ช่วงวันที่คุณอาจจะได้พบเจอกันอาจจะเป็นวันพฤหัสหรือเป็นวันศุกร์นะคะ ที่จะได้เจอ มันจะมีตัวเลขเนี่ยพวกเนี้ยที่มันเกี่ยวข้อง แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนะ อาจจะเป็นวันที่ก็ได้นะคะ มี สิบสอง หนึ่ง สอง เลขห้า เลขสี่ แล้วก็เลขหกค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูกันต่อนะคะว่าถ้าคุณได้เจอกันแล้วได้มาสานความสัมพันธ์กันแล้วชอบกันแล้วเอาไว้ง่ายๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอทราบความสัมพันธ์เดี๋ยวเราให้ไพ่ Oracle มาบอกก่อนนะคะ Space and Time ค่ะ อืม ความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็น long distance relationship จริงๆค่ะ เป็นรักทางไกล เป็นรักระยะไกลนะคะ คุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกันอยู่ต่างที่ต่างถิ่นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะต้องเหมือนกับมีเรื่องของความเชื่อใจ ความไว้ใจกันนะคะ เหมือนระยะทางเป็นบททดสอบดีกว่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ อืม แต่เวลาที่คุณมาเจอกันนะคะ แบงค์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะตัวติดกันมากๆเลย เหมือนจะแบบไม่อยากห่างกันเลย เพราะว่าแบบนานๆมันอาจจะมาเจอกันทีนะคะ คุณก็พยายามอยากที่จะใช้เวลาอยู่ร่วมกัน อยู่ใกล้กันให้มากที่สุดนะคะ อืม แต่ไพ่ใบนี้นะแบงค์ก็มองว่าเรื่องของ codependency หรือว่าการติดกันเนี่ย addiction ตรงเนี้ยค่ะ เอ่อ มันอาจจะเป็นคำแนะนำด้วยก็ได้นะคะ ว่าการที่แบบติดกันมากไปลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้มีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ มันเหมือนกับพออยู่ไกลกันแบบต้องแบบกลับที่ของตัวเองแล้วมันอาจจะมีความโหยหา แล้วก็แบบเราไปนึกถึงแต่เรื่องของเขา เขานึกถึงแต่เรื่องของเราอาจจะมีผลอิทธิพลในเรื่องแบบเราไม่มีสมาธิกับเรื่องงานอะไรพวกนี้ก็ได้ เพราะเราแบบว่าไปนึกถึงนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปค่ะ อืม อีกใบหนึ่งนะคะ The Signal ค่ะ การส่งสัญญาณ แบงค์มองว่าตัวคุณกับเขาอะค่ะ น่าจะเป็นคนที่ <coughs> ขออภัยค่ะ รู้ใจกันมากๆ คือแค่ส่งสัญญาณนิดหน่อย เออ แสดงออกนิดหน่อย ก็คืออีกฝ่ายรู้แล้วว่า เออ อีกฝ่ายเป็นอะไร หรือว่าต้องการอะไร อาจจะเป็นการลักษณะแบบว่ารู้ใจกันมากที่สุดนะคะ <coughs> ขออภัยนะคะ เสียง เสียงหาย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายค่ะ เรามาลองให้ไพ่ทาโร่นะคะ มาบอกเนาะถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนี่แหละนะคะ เพิ่มเติมขยายจากไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่ทาโร่นะคะ อยากจะมาบอกว่ามีพลังงานของ King of Pentacles ค่ะ บางส่วนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งฝ่ายนะคะ จะจริงจังอะ จริงใจกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วในการคบกันเนี่ย ก็จะเสริมกันในทุกๆด้านเลยนะคะ ขอกระแอมอีกทีนะคะ ขออภัย <coughs> เสริมกันในทุกๆด้านนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินด้วย เพื่อแบบสร้างความมั่นคงให้กับคู่ของตนเอง แล้วก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างจะมีการเติมความรักให้กันโดยตลอด แบบสร้างความโรแมนติก มีโมเมนต์อะไรต่างๆหวานๆนะ ให้แก่กันนะคะ แต่มันด้วยความที่มันเป็นรักทางไกลเนาะ มันมีระยะห่าง รู้สึกว่ามันมีช่วงที่แบบมีต่างฝ่ายมีเวลาที่ต้องอยู่คนเดียว มันมีความรู้สึกเหงา มันมีความคิดถึง มันมีความโหยหานะคะ ประกอบกับก็มีฝ่ายที่แบบว่าค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นตัวเขานั่นแหละ เพราะเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของการงานนะคะ เป็น เป็นอันดับแรกๆเลย ด้วยอย่างที่บอกทั้งมีฝ่ายที่ไปให้ความสำคัญในเรื่องของการงานด้วย รักทางไกลด้วย ก็อาจจะมีทำให้มีอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะรู้สึกเหงามากๆนะคะ แล้วก็คิดถึง แต่แบงค์มองว่ามัน มันมีไพ่ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาหนึ่งใบนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการพูดคุยกัน อืม ด้วยระยะห่างเนี่ยแหละ พอเราเหมือนกับ มันโหยหา มันคิดถึงมากๆเงี้ย แต่ว่าอีกฝ่ายอาจจะทำงานอยู่ อาจจะไม่มีเวลาให้นะคะ อาจจะมีการพูดจาไม่ดีต่อกันอย่างเงี้ย ด้วยเพราะว่าปัญหาจากความน้อยใจอะไร ความรู้สึกน้อยใจว่า เออ ทำไมไม่ ไม่สนใจเรา ลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะของความรักนะคะ พรหมลิขิตของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวธาตุไฟนะคะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะ ขออวยพรให้คุณนะคะ มีความสุขสมหวังนะกับความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ค่ะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ